ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย การบันทึกเสียงวันนี้ ก็คงเป็นวันที่ 8 ตุลาคม 2527 26 สำหรับพ.ศ. นี่จะเลยไปเรื่อย เป็นนั้นว่าเป็นวันที่ 8 ตุลาคม 2526 ขณะที่บันทึกนี้อาการป่วยไข้ไม่สบายยังมีมากอยู่ แต่ก็ทำเท่าที่ทำก็เพราะว่าถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับธรรมะจิตใจเป็นสุข ซุ้มเสียงก็อาจจะไม่ดีตามสมควรเพราะแหบแห้งมากก็ไม่เป็นไร ทำไปเพื่อเป็นการสนองคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านทรงให้ความวิชาความรู้ไว้ตามสมควร ถึงแม้ว่าความรู้นี้จะเป็นการเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ให้กันไว้ตามที่มี สำหรับวันนี้ก็จะขอต่อเมื่อวานนี้ เมื่อวันก่อนพูดไว้ถึงเรื่องของเปลือกแห่งความดี สำหรับเรื่องราววันนี้ขึ้นต้นตามนี้ ตามพระไตรปิฎก เล่มที่ 11 หน้าที่ 27 ในเรื่องราวของนิโครธปริพาชกหรือว่าอุทุมปริกาสูตร ได้กล่าวว่านิโครธปริพาชกกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การหน่ายบาปด้วยตบะ เป็นกิริยาที่ถึงแก่นหรือถึงยอด ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ขอประทานโอกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงให้ข้าพระพุทธเจ้าถึงยอดถึงแก่นแห่งการหน่ายบาปด้วยเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการ แล้วก็สังวรสี่ประการนั้นเป็นเช่นไหนก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าดูก่อนนิโครธะเพราะว่าบุคคลผู้มีตบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการ ข้อที่กล่าวต่อไปนี้จงเป็นลักษณะของเขา เพราะเป็นผู้มีตบะ เขารักษายิ่งซึ่งศีล ไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลว เขาเสพเสนาสนะอสงัดเป็นต้น และเขาละนิวรณ์ห้าเหล่านี้ เป็นอุปกิเลสแห่งใจ ทำให้ปัญญาถอยหลังมีใจประกอบไปด้วยเมตตา แผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ทั่วไป เขาย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือระลึกถึงชาติที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างที่สามบ้างที่สี่บ้างที่ห้าบ้างเป็นต้น แล้วก็10 ชาติบ้าง20 ชาติบ้าง30 ชาติบ้าง40 ชาติบ้าง50 ชาติบ้าง100 ชาติบ้าง1,000 ชาติบ้างแสนชาติบ้างตลอด สังวัตกัปเป็นอันมาก ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากตลอดสังวัตกัปเป็นอันมาก แล้วก็ในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนี้ มีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนี้ มีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วไปเกิดในภพโน้นแม้ในภพนั้นเราก็มีชื่ออย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดเพียงอายุเท่านั้นครั้นจุติจากภาพนั้นแล้ว ได้มาเกิดในภพนี้เขาย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ด้วยบริการชนี ทรงกล่าวว่าดูก่อนนิโครธะท่านจะสำคัญข้อความนี้เป็นเช่นไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะ จะบริสุทธิ์หรือไม่ ตอนนี้โครธะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาป ด้วยตบะบริสุทธิ์แท้ ไม่บริสุทธิ์ก็หาไม่ได้เป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงแก่น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ การหน่ายบาปด้วยตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกิริยาที่ถึงยอดหรือถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้เป็นเพียงถึงกระพี้เท่านั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้ก็มาย่ำเท้ากันตรงนี้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าถ้าจะเลยไปแล้วก็จะเกิดเข้าใจยาก รวมความว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสกับนิโครธะ ซึ่งวันก่อนโน้นท่านได้พูดถึงเปลือกแล้วถึงกับถึง อะไรถึงสะเก็ดและถึงเปลือกมาก่อน มาในตอนนี้องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสถึงกระพี้ของความดีที่พระองค์ทรงตรัส สำหรับกระพี้ของความดีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาทั้งหมด ขอได้โปรดจงอย่าลืมสะเก็ดของความดี เรื่องการถอยหลังการปฏิบัติเนี่ยมีความสำคัญมาก อันดับแรกถอยหลังไปว่าตอนไหนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงตรัสว่าจริยาของพราหมณ์ผู้มีความเปลือย ไร้มัญญาต การปฏิบัติทั้งหมดเป็นของใช้ไม่ได้ นั่นหมายความว่าไม่ใช่เป็นอุปกิเลสอย่างเดียวมันเป็นกิเลสหนามาก ซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่าทำอย่างนั้น ที่ท่านว่าไม่ดีเนี่ยเราต้องไม่ทำ แล้วต่อมาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเป็นจริยาของผู้ทรงตบะคือความดี ทำถูกต้อง แต่ว่าเป็นอุปกิเลส นั่นคือทำถูกแต่ใจไม่ดีใจมีความโอ้อวดปรารถนาการนิยมส่งเสริมของบุคคลอื่น ต้องการให้เขามีความเคารพนับถือ และก็มีการอิจฉาริษยาบุคคลอื่นเป็นต้น แล้วก็มีมานะการถือตัวถือตนเป็นพิเศษ คิดว่าเราทำอย่างนี้ดีแล้ว ทำไมคนทั้งหลายจึงไม่มีความเคารพนับถือในเราอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ดันไปนับถือบุคคลที่ปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบ มีทรัพย์สมบัติมากมีอาหารการกินมาก อย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเป็นอุปกิเลส ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร นบาสกบริกาถอยหลังไป จำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไว้ว่าเราจะไม่ทำตลอดไปต่อไปตลอดชีวิต สิ่งที่เราจะปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ก็คือพยายามดูความดีขั้นสะเก็ด แต่ความดีขั้นสะเก็ดของท่านไม่มีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ปุพเพนิวาสานุสติญาณด้วยการระลึกชาติได้มันก็ไม่มีผล บางท่านเวลานี้ทำกันได้มากแล้วเพราะวิชานี้เป็นสาธารณะ เพราะในสมัยปัจจุบันกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นเดือนตุลาคม 2526 การระลึกชาติก็ดี หรือว่าทิพยจักขุญาณก็ดี การท่องเที่ยวไปในภพต่างๆก็ดี อันนี้คนทำกันเป็นได้นับแสน ความจริงอาตมาที่บอกว่านับแสนนี้อาจจะน้อยเกินไปสำหรับความเป็นจริง เพราะว่าเวลานี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง รู้สึกว่าจะมีกำลังเหนือพระ ที่พูดนี่ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นพระ ความจริงเป็นเช่นนั้นพระบางท่าน ท่านก็เลยไม่เชื่อความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนมา หาว่าเป็นอุปาทานบ้างหาว่าเป็นโอภาสบ้างหาว่าทำนอกเหนือไปบ้าง <coughs> ดีไม่ดีอาตมาเองก็ถูกกล่าวหา ว่าเป็นผู้อวดอุตริมนุสธรรมบ้าง แต่ข้อนี้ไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะมีญาติโยมพุทธบริษัทเป็นพยาน ในเรื่องการกล่าวหากันเป็นของธรรมดาของบุคคลเลว ก็ดูในด้านของอุปกิเลส บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะเห็นว่าคนเลวนะเขาไม่มองเห็นคนดีว่าดี อาตมาเองก็ไม่ยอมรับว่าตนเองเป็นคนดี แต่ความรู้ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ให้มาก็มาแบ่งกันทำได้เล็กๆน้อยๆก็มาแบ่งกันตามกำลัง จึงขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงสงวนความดีขั้นสะเก็ดไว้ และก็มีหลายท่านที่กลับไปบ้านบอกทำไม่ไหว ก็เลยพระบางท่านบอกว่าไอ้การฝึกมโนมยิทธินี่เป็นการสะกดจิตเอาคนนั้นอีก ก็รู้สึกว่าหลวงพี่เหลืองนี่แกหนักมากอยู่สักหน่อย ผ้ากาสาวพัดเป็นธงชัยของพระอรหันต์ เป็นปัจจัยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านมีความเคารพนับถือ ยังชีวิตอยู่ด้วยความสุข ยังชีวิตอยู่ด้วยตามบนกำลังความดีของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท แต่ว่าควรที่จะทรงความดีที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคมอบไว้นั่นเป็นการสมควร การกระทำตนอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเขาเป็นผู้ประกอบด้วยอุปกิเลสอย่างหนัก ไม่เข้าถึงแม้แต่สะเก็ดของความดีในพระพุทธศาสนา ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดให้ใครโกรธ พูดให้ท่านทั้งหลายมีความรู้สึกตัวว่าการที่ คนจะพูดยังไงคนในโลกนี้ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปด้วยเครื่องแบบ เครื่องแบบไม่ใช่เป็นเครื่องวัดความดี การวัดความดีที่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิต ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ก็จงอย่าถืออย่าทำลายสะเก็ดของความดี อย่าไปนิยมชมชอบอุปกิเลส รักษาสะเก็ดให้ทรงตัว หลังจากนั้นก็เข้ามารักษาเปลือกให้ทรงตัวเปลือกทรงตัวก็คือศีล เราจะไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง สำหรับฆราวาสจะต้องมีศีล5บวกกรรมบท10ไม่เช่นนั้นความเรียบร้อยของจิตจะไม่มี จะน้อยเกินไป ต้องรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยจริงๆไม่เบียดเบียนเป็นภัยกับใครทั้งหมด แล้วก็ภิกษุสมณเณรต้องทรงศีลให้ครบถ้วนภิกษุพร้อมด้วยศีลทั้งและอภิสมาจาร สมณเณรศีล10พร้อมด้วยเสขีวัตร75อันดับแรกต้องเป็นอย่างนี้นะครับ และตอนต่อไป <coughs> ก็ทุกท่านพยายามระงับนิวรณ์5ประการ นิวรณ์5ประการหนึ่งก็หนึ่งมีความพอใจในกามคุณ ผมจะไม่อธิบาย สอง เราต้องขอโทษหนึ่งต้องระงับความพอใจในกามคุณ สำหรับฆราวาสที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงาน ยามปกติอาจจะมีความพอใจแต่ว่าเวลาที่จะปฏิบัติทำความดีระงับความพอใจเสีย สำหรับภิกษุสมณเณรยังตัดไม่ได้ต้องพยายามระงับไว้เป็นปกติ เพราะเราเป็นปูชนียบุคคล อย่าปล่อยให้ใจดิ้นรนไม่ได้ของกามคุณมันจะเลว เราไม่ใช่ฆราวาส และประการที่สอง ฆราวาสก็ดีพระก็ดีเณรก็ดี ต้องพยายามระงับความโกรธความพยาบาท ที่ผมถือว่าต้องระงับก็เพราะว่าบางทีเราจะตัดไม่ได้กามคุณก็ดีความโกรธความพยาบาทก็ดี จะตัดกันได้จริงๆต่อเมื่อถึงพระอนาคามีผล ในเมื่อเรายังเป็นปุถุชนหรือว่าผู้ปฏิบัติถึงมรรคเบื้องต้นยังตัดไม่ได้ เมื่อยังตัดไม่ได้ก็ปล่อยให้มันดิ้นคึกคักคึกคักอยู่ในใจ เหมือนกับขังเสือไว้ในกรง อย่าปล่อยให้มันโดดมาทางปากจะปล่อยให้มันโดดมาทางกายอย่างนี้ใช้ได้ ยังชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลชั้นผู้น้อย คือชั้นสะเก็ด เป็นสะเก็ดของความดีในพระพุทธศาสนาก็พอใช้ได้ แล้วก็ต่อไประงับความง่วงเหงาห้องนอนขณะที่ปฏิบัติความดี เรื่องความง่วงเหงาห้องนอนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นภิกษุสมณเณรก็ดีเป็นฆราวาสก็ดีโปรดทราบ ว่าการง่วงกับการเพลียมีอาการคล้ายคลึงกัน ฉะนั้นการปฏิบัติพระกรรมฐานจะเป็นด้านใดก็ตาม ให้รักษากำลังใจแค่จิตเป็นสุข ด้านกายนี่ต้องระวังให้มากอย่าฝืนกาย ตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าให้เว้นหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค จงอย่าทำตนถึงขั้นทรมานอย่าตั้งเวลาเกินพอดี บางท่านตั้งเวลาไว้เท่านี้ถ้าเวลายังไม่ถึงกำหนดเราเลิกไม่ได้เสียสัจจะ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ และบางท่านเวลาจะปฏิบัติจะทำก็ตั้งใจอยากได้เกินไป ถ้าอาการทั้งสามรายการนี้มีอยู่กับบุคคลผู้ใดบุคคลผู้นั้นไม่มีผลในการปฏิบัติ พระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตรัสไว้ตั้งแต่วัน แรกแสดงว่าธรรมเทศนากับปัญญวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ให้เว้นส่วนสุขสำเร็จการนี้เสียแล้วก็พยายามทรงกำลังแค่มัชฌิมาปฏิปทา คือทำใจสบายๆพอจิตเป็นสุข ถ้าเห็นจิตมันจะฟุ้งซ่านทนไม่ไหวก็เลิกเสียพักผ่อนก่อน วันเวลาไม่มีเท่านั้นถ้าคืนทำไปจะเกิดเครียด ถ้าทนต่ออาการเครียดไม่ช้าก็จะเป็นโรคเส้นประสาท ที่เขาบอกว่าปฏิบัติกรรมฐานเป็นคนบ้าเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คัดค้านคือต้านทานคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ปฏิบัติตามพระองค์ก็เป็นเหตุให้คนเล่าลือกันว่าการเจริญพระกรรมฐานบ้ามาก แต่ความจริงการเจริญพระกรรมฐานเขาระงับความเป็นบ้า ในข้อต่อไปก็ได้กว่าได้แก่อุทธัจจะกุกุจจะอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านรำคาญ นี่การปฏิบัติต้องหลีกเลี่ยงการฟุ้งซ่านรำคาญ แต่ว่ากำลังใจของเราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มันชินกับการฟุ้งซ่านรำคาญมามาก ฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ถ้าปฏิบัติไปที่มันฟุ้งซ่านมากเกินไปก็เลิกเสียก่อน พักผ่อนให้เป็นสุข เวลาใจสบายๆก็เริ่มทำใหม่ อาตมาคิดว่าตอนหัวค่ำเราเหน็ดเหนื่อยมาจากการงานมาก <coughs> ควรรักษากำลังใจพอสมควร ถ้านอนภาวนาให้หลับไปได้ยิ่งดี ถ้าจะหลับปล่อยให้หลับไปเลยอย่ายั้งตัวไว้ เวลาที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตไม่ถึงฌานมันจะไม่หลับ ถ้าจิตถึงฌานมันตัดหลับทันที และก็ท่านถือกันว่าขณะที่หลับอยู่นั้นจะถือว่าเป็นจิตทรงฌานตลอดเวลาหลับกี่ชั่วโมงก็ตามทรงฌานเวลาเท่านั้น ถ้าเราตื่นมากำลังใจจะมีความสุขหลังจากนั้นก็ภาวนาต่อไปหรือพิจารณาต่อไป จะภาวนาว่ายังไงพิจารณาว่ายังไงเป็นเรื่องความพอใจของบุคคลผู้ปฏิบัติให้เลือกเอาตามชอบใจ ถ้าร่างกายอยากนั่งก็นั่งมันไม่อยากนั่งยังเพลียก็นอน นั่งนอนยืนเดินมีผลเสมอกัน นั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิ นั่งห้อยขาก็ได้ทุกอย่าง เอนกายนอนก็ได้ยืนก็ได้จงกรมคือเดินก็ได้ ตามใจชอบ ตอนเช้ามืดทำจิตให้สงัดถึงที่สุด อารมณ์จะทรงตัววันทั้งวันวันนั้นกิเลสของจิตจะบาง อาตมาจะไม่ขอพูดว่ากิเลสจิตว่างจากกิเลส หรือว่ากิเลสว่างจากจิต ถ้าทำจิตสงัดถึงที่สุดในเวลาเช้ามืดให้เต็มอัตราตามความสามารถที่ทำได้ วันนั้นทั้งวันกิเลสของจิตจะบาง อารมณ์จะเป็นสุขมาก และปัญหาเฉพาะหน้าเกิดขึ้นจะตัดสินใจได้โดยฉับพลันและก็ถูกต้อง นี่เป็นวิธีปฏิบัติ และข้อสุดท้ายวิจิกิจฉา มนิวรณ์5ประการ ความสงสัยในผลของการปฏิบัติจงอย่ามี เพราะการที่เรายังไม่ปฏิบัติกิเลสมันมากจะมีอารมณ์อย่างหนึ่ง เมื่อปฏิบัติมาแล้วกิเลสมันบางลงจะมีอารมณ์อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกัน อารมณ์จะเบาและมีการคล่องตัวความเป็นทิพย์จะปรากฏ หลังจากนั้นนี่เป็นเปลือกนะ ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ทรงพรหมวิหารสี่ก็ไม่ขออธิบายมาก หนึ่งจิตมีความรักคนสัตว์ทั่วจักรวาลทั่วโลก สองจิตมีความสงสารคนสัตว์ทั่วโลกปรารถนาให้มีความสุข ถ้าช่วยได้เราช่วยช่วยไม่ได้ตั้งใจจะช่วย สามจิตมีความอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วย สี่อารมณ์จิตวางเฉยเมื่อเขาเพลียงพล้ำเราไม่ซ้ำเติม อารมณ์ทั้งหมดนี้เป็นจุดความดีขั้นเปลือก ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา จงทรงกำลังใจให้ดี ถ้าทรงกำลังใจได้อย่างนี้แล้วต่อไปเราจะฝึกปุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นของไม่ยาก แต่ก่อนที่จะฝึกปุพเพนิวาสานุสติญาณก็ถอยหลังไปจุดหนึ่ง ท่านบอกว่าอุชุงกายังปณิทายะ เข้าไปในที่สงัดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น รักษาอารมณ์สมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งที่ศึกษามา ว่าการปฏิบัติแบบนี้ต้องหาครูและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ถ้าไม่หาครูสมัยก่อนถ้าแนะนำทำกันเอง ก็ต้องใช้เวลากันเป็นปีๆไม่ใช่ใช้เวลาเป็นเดือนบางคน10 ปี 20 ปีจึงได้ แต่ว่าเวลานี้ถ้าหาครูครูสอนมีเยอะ ไม่ใช่ว่ามีแต่วัดท่าซุง หลายสำนักท่านก็ปฏิบัติกันท่านทำกันในความดีนี่ไม่ใช่มีที่นี่แห่งเดียว มีทั่วประเทศไทยนอกประเทศไทยก็ยังมี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น อย่าลืมว่ารักษากำลังใจแค่สะเก็ดแค่เปลือกให้ทรงตัวให้ได้ นิวรณ์แค่ระงับเราตัดไม่ได้แน่ แต่พรหมวิหารสี่ต้องทรงตัว แล้วก็ถ้าอารมณ์เป็นอย่างนี้การเริ่มต้นของสมาธิจะง่ายมากว่าการทรงตัวของจิตแบบนั้นอารมณ์ตามปกติเป็นฌานสมาบัติ อย่างน้อยอารมณ์ปฐมฌานก็ดำรงอยู่กับใจ นี่กำลังอารมณ์ปฐมฌานดำรงกับใจแล้วการปฏิบัติในขั้นปุพเพนิวาสานุสติญาณก็ดี ในทิพยคุญาณก็ดีเป็นของไม่ยาก แต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงๆองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงตรัสตามที่พระองค์ที่ทรงบรรลุมา เพราะในตอนต้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณก่อน <coughs> องค์สมเด็จพระชินวรจึงได้ใช้ปุพเพนิวาสานุติญาณถอยหลังชาติที่เกิดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุพเพนิวาสานุติญาณนี้เป็นครูสำคัญสำหรับจิตใจของเรา จะทำให้เราไม่เกาะชาติไม่เกาะภพ พอถอยหลังลงไป เราจะพบว่าคนใดในชาตินี้ที่เขามีศักดิ์ศรีดีที่สุด รวยที่สุดมีอำนาจวาสนาบารมีดีที่สุด หรือปานกลางหรือจน เราถอยหลังลงไปเราจะพบว่าเราก็เคยเป็นคนประเภทนี้มาแล้ว บางทีเราไปพบสัตว์เดรัจฉานที่น่ารักและน่าเกลียด ถอยหลังชาติลงไปแล้วก็จะพบว่าเราเคยเป็นมาแล้ว ถ้าถอยหลังลงไปอีกต่ำลงไปเป็นเปรตก็ดีอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์นรกก็ดีเราก็เป็นมาแล้ว เป็นเทวดาหรือพรหมก็ดีแล้วก็จะทราบว่าเราก็เป็นมาแล้ว เป็นไปเป็นมามันเวียนไปเวียนมาอย่างนี้มีสุขบ้างทุกข์บ้างส่วนใหญ่เป็นทุกข์ไม่ใช่สุข ถ้าขณะใดไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเวลานั้นเราเป็นสุข ขณะใดถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เรามีทุกข์ ฉะนั้นอารมณ์นี้จะเป็นการกำจัดใจของเราเอง ให้เป็นเหตุไม่ติดชาติไม่ติดภพต่อไป แล้วตัดมานะทิฏฐิการถือตัวถือตน เป็นผลที่เข้าถึงอนาคามีได้ง่าย ขอโทษเป็นผลให้บรรลุมรรคผลได้ง่าย ถ้าเราจะคิดว่ากามคุณเป็นของดีประเภทไหน ล้วงลงไปเห็นว่ากามคุณเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายมากเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความโกรธความพยาบาทเป็นผลเป็นประการใด บางครั้งเราต้องตายเพราะความโกรธ เราต้องตายเพราะความรักที่เป็นปัจจัยให้เกิดความโกรธ เราต้องตายเพราะความร่ำรวยที่เป็นปัจจัยให้เกิดความโกรธนี่เราต้องตาย เพราะการหวงแหนทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็รวมความว่าการเกิดมานี้ไม่มีอะไรดีความรักก็ดี ความละโลภต้องการความร่ำรวยก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีไม่มีดีอะไรเลย ถ้าเราหลงการเกิดว่ามันดีอยู่อย่างนี้เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด ให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท คัดเศษหน้านี้ยังไม่พูดถึงวิธีปฏิบัติ เพราะว่าวิธีปฏิบัติถ้าพวกเรา ไปจับปุพเพนิวาสานุติญาณอันดับแรกจะลำบากมาก ก็จะพูดต่อไปในข้อเศษหน้า ความจริงปุพเพนิวาสานุติญาณและญาณแปด เราจะได้ด้วยกำลังของทิพยญาณเป็นเบื้องต้น ถ้าเราสามารถทำทิพยญาณเบื้องต้นให้เกิดขึ้น เราก็สามารถจะทำจุตูปปาติญาณ คือการรู้การตายและการเกิดของสัตว์ เจโตปริยญาณการรู้จิตของคนว่าจิตคิดดีและคิดเลว มีกิเลสมากและมีกิเลสน้อย ปุพเพนิวาสานุติญาณสามารถระลึกชาติได้ อาตีตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอดีต อนาคตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอนาคต ปัจจุบันนังสญาณรู้เหตุการณ์ปัจจุบันยถากัมมุตาญาณรู้จักผลของกรรมที่ให้โทษและให้คุณ อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลามันหมด คัดเสร็จด้านหน้าอีกด้านหนึ่งฟังกันต่อไป ว่าผลของการปฏิบัติในขั้นเข้าถึงขั้นทิพคุยานที่องค์สมเด็จพระชิตมารทรงตรัส ว่าถึงแก่นนะเป็นเช่นไหน การที่เราได้ปุพเพนิวาสานุติญาณสมเด็จพิตมารกล่าวว่าเป็นผู้เข้าถึงกระพี้ความดีในพระพุทธศาสนาเท่านั้น อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเสียงมันก็แย่ กำลังไม่มีเสมหะไม่ในคอก็ขอ อำลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลมีความประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี